สวัสดีครับผม ChacoustiC นะครับคลิปนี้จะมาแนะนำการเล่นท่อน intro เพลงครึ่งทางนะครับของโลโซนะครับก็เป็น intro สั้นๆเท่ๆอีกแล้วนะครับอีกหนึ่งเพลงเนาะก่อนอื่นเพื่อนๆตั้งสายมาตรฐานก่อนนะครับ โอเคเพลงนี้อยู่ในคีย์ D minor นะครับ ขออภัยเรื่องเสียงด้วยนะครับอาจจะมีเสียงฝนแทรกเข้ามาด้วยนะครับผ่านไมค์มาด้วยนะช่วงนี้ฝนตกทุกวันเลยนะครับโอเคมาดูวรรคแรกนะครับ เอาแค่นี้ก่อนนะครับอีกครั้งหนึ่ง เพื่อนๆสไลด์สาย5นะครับช่องที่3มาช่องที่5นะ ต่อไป สาย4ช่องที่2สาย4ช่องที่3แล้วก็สาย5ช่องที่3วรรคนี้จะได้ แค่นี้เองครับเข้าใจนะมาดูวรรคต่อไปนะครับ แค่นี้พอ สาย4สายเปล่าครับ สาย4ช่องที่2สาย5ช่องที่1รวมกัน แค่นี้เองครับ เดี๋ยวรวมมาตั้งแต่วรรคแรกนะ เข้าใจนะครับวรรคต่อไปนะครับ ช้าๆนะครับ เพื่อนๆสไลด์สาย5ช่องที่1สไลด์มาช่องที่3นะครับ จากนั้นเล่น Hammer on Pull off สาย5ช่องที่1กับช่องที่3นะครับจะได้เสียงนี้นะ เพื่อนๆจะใช้นิ้วชี้กับนิ้วนางหรือนิ้วชี้กับนิ้วก้อยก็ได้ แบบนี้นะครับ แล้วก็สาย5สายเปล่า รวมกัน เสียงประมาณนี้นะครับรวมกับที่สไลด์ด้วยก็จะเป็น ถ้าเล่นด้วยความเร็ว ทีนี้รวมกัน3ส่วนนะครับ นี่เท่ากับ1รอบนะครับผมคิดเป็น1รอบนะโอเควรรคต่อไปนะครับ อีกครั้งหนึ่ง สาย 5 ช่องที่ 3 ครับ สาย 5 ช่องที่ 4 สาย 5 ช่องที่ 5 แล้วก็เว้นจังหวะนะครับ3ตัวนี้จะติดกันนะจะเป็น ต่อไป สาย 4 ช่องที่ 2 ครับ สาย 4 ช่องที่ 3 แล้วก็สาย 5 ช่องที่ 3 ตรงนี้เล่นเหมือนเดิมนะ เท่ากับวรรคนี้นะทั้งหมดนะครับ เข้าใจนะครับ วรรคต่อไปนะครับ ตรงนี้เล่นเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวผมทวนให้เร็วๆนะสาย 4 สายเปล่าครับ สาย 4 ช่องที่ 2 สาย 5 ช่องที่ 1 รวมกัน นะครับเข้าใจนะตรงนี้นะต่อไปสุดท้ายนะครับ อีกครั้งนะครับ เริ่มจากสาย 5 นะครับเพื่อนๆสไลด์ช่องที่ 1 มาช่องที่ 3 เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เล่น Hammer on Pull off ที่สาย 5 ช่องที่ 1 กับช่องที่ 3 แล้วก็สาย 5 สายเปล่า แต่ว่าสาย 5 สายเปล่าหลังจากเพื่อนๆดีดให้เพื่อนๆบล็อกสายให้หยุดนะครับจะเป็น จะใช้เทคนิค 2 แบบก็คือแตะใช้บริเวณนี้แตะไปที่สาย 5 ที่เราดีดนะครับหรือจะใช้นิ้วบล็อกที่สาย 5 นะครับก็คือแตะกลับไปเบาๆจะเป็นอย่างนี้นะ ถ้าแบบนี้นะ ถ้าใช้บริเวณนี้ก็จะเป็น ลองดูนะครับเพื่อนๆถนัดแบบไหนนะถ้าเล่นด้วยความเร็วจะดังประมาณนี้นะ โอเคทีนี้รวมรอบที่ 2 นะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคทีนี้ผมจะรวมทั้งหมดนะครับตั้งแต่ต้นนะ แล้วก็เข้าเนื้อร้องนะครับผมโอเคง่ายๆนะเพลงนี้นะครับผม โอเคเพลงนี้สั้นๆง่ายๆนะครับเพื่อนๆก็เอาไปฝึกเพิ่มทักษะดูนะครับเผื่อมีท่อนไหนที่ ได้เทคนิคเพิ่มเติมเข้ามานะครับผมโอเคฝึกให้สนุกนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณมากครับ